วันนี้ครับตอนนี้น้องแต๊งค์จะมารีวิวดินจานะ
ชินจังไม่ใช่
ดินจัง
เบียร์เด็กนะครับวันนี้น้องแต๊งค์ได้ มารีวิวขนมญี่ปุ่นนั่นเองเป็นน้ำเบียร์ของเด็กนะ
เลย
โอเควันนี้น้องแต๊งค์จะมาชิมให้เพื่อนๆดูว่ารสชาติเป็นยังไงดู ดูให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามี
เริ่มเลย
นี่
แก้ว
มีซองให้แล้วก็
มีแก้ว
ว้าวมีแก้วให้เราสะสมด้วยเนี่ยโอ้ตอนนี้น้องแต๊งค์ได้เป็นแก้วครอบครัวของชินจังนั่นเองนั่นแหละ
มีแม่ด้วย
มีแม่
มีพ่อแม่ของดินจา
โอ้
ดินจัง
ชินจัง
มีพ่อแม่ของดินจังด้วย
ชินจัง
มีพ่อแม่ของชินจังด้วย
แตงอย่าเล่นมุกโอเค
ดินจังด้วย
น้องแต๊งค์จะมาชิมให้เพื่อนๆดูเราใส่น้ำเย็นแล้วก็ใส่ผงนี้ลงไปนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เทกันเลย ใส่แก้วไปเลย
เอา
ใส่แก้วที่ได้มา วึบ
ใส่ผงไปเล
โอ้เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวหกครับค่อยๆเทนะ
ย แต่ว่า
ค่อยๆเทไม่ต้องรีบครับ
ใส่ผงสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าผงมันสีอะไรนะครับ
สีส้ม ดูเหมือนว่า พอเท
เดี๋ยวนะเด็กๆดูผงสีอะไร
น้ำกันเลย
เดี๋ยวก่อนนะเรามาดูกันน้ำเดี๋ยวเราเทน้ำเย็นจัดลงไป วูบ
เฮ้ยมันกลายเป็นน้ำสีส้มจริงๆด้วยอ่ะ
น้องแต๊งค์เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวขยับเดี๋ยว
เฮ้ย ทำไมแค่ทำนิดเดียวเสร็จเลย
เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ให้มันเป็นฟองก่อน
พอแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคน เดี๋ยวคนก่อนเดี๋ยวคน
คนเราใช้นี่คน โอเค
เดี๋ยวก่อนครับเอาเดี๋ยวคนก่อน ว้าวนี่ฟองเริ่มขึ้นมาแล้ว โอ้ฟองเริ่มมาแล้วเด็กๆ ฟองเริ่มมาแล้ว แล้วก็กินเย็นๆเลยนะ โอ้ยิ่งคนยิ่งฟองมาครับ
แม่ถ้าแม่ของดินอะไรนะ ฮะ ชินอะไรนะชินจา
โอ้ยฟองเริ่มมาแล้วเด็กๆ โอ้ฟองเต็มแก้วเลยอ่ะ
เฮ้ยจะอยากนะ
โอ้ยิ่งคนยิ่งฟองเยอะ
อดใจไม่ไหวแล้ว
ว้า น้องแต๊งค์อดใจไม่ไหวขอชิมหน่อย ว้าว ฟองติดปากน้องแต๊งค์เลยไหนดูเงยหน้าให้เพื่อนๆดูหน่อย ถือแก้วด้านนี้ลูก ว้าว ฟองเต็มแก้วน้องแต๊งเต็มปากเลย เอาน้องแต๊งขยับมาตรงนี้
ยำ yummy
yummy เลยเหรอ อร่อยไหมรสชาติเป็นไงลูก บอกเพื่อนๆหน่อยรสชาติเป็นไง
อร่อย
ว้าว น้องแต๊งมีหนวด น้องแต๊งมีหนวดขาวเลยครับ <laughs> นั่งลง นั่งลงดีลูก เออ
แล้วก็
อ้าว
กินต่อ
กินต่ออร่อยไหมบอกเพื่อนๆหน่อยรสชาติ
อร่อย
อร่อยมากไหมลูก อร่อยไหมครับโอ้น้องแต๊งกินเบียร์ไปแล้วเพื่อนๆ น้องแต๊งกินเบียร์ไปแล้วตอนนี้โอ้อร่อยมาก โอ้รสชาติเป็นไงลูกมันเหมือนอะไรอะครับ
มันเหมือนกินน้ำส้ม
อ๋อ มันเหมือนกินน้ำส้ม แต่มันคือน้ำวิตามินนะเด็กๆ ไม่ใช่เบียร์นะครับ อันนี้เป็นขนมของญี่ปุ่นเลย น้องแต๊งชิมแล้ว
กินแล้วเชื้อโรคไม่อะไร เป็นวิตามินไม่อันตราย
ไม่อันตรายครับ นี่เป็นของเด็กโดยตรงเลย แล้วมันมีแก้วให้สะสมด้วย วันนี้น้องแต๊งได้เป็นรูปนี้ นี่ มีแก้วที่น้องแต๊งได้ มีทั้งหมด4แบบ วันนี้แล้วกินแล้วมีหนวดด้วย อ้าว มีหนวดด้วย อย่าเช็ดลูกกินธรรมดาอ่ะ บอกความรู้สึกเพื่อนๆหน่อยว่ากินแล้วเป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อยมากไหมลูก ชื่นใจไหมครับ
จะหมดแล้ว
ชนแก้วกันหน่อยแล้ว ชนแก้ว โอ้ชนแก้ว เอาไหมชนแก้วอีกรอบ โอ้เพื่อนๆก็ไปหาลองซื้อชิมแบบน้องแต๊งกันดูนะครับ ใช่ไหมลูก น้องแต๊งการันตีว่าอร่อยมาก
ฟอง
โอ้น้องแต๊งท่าทางจะกินหมดนะน้องๆ ไม่เพื่อนๆชิมอีกน้องเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะ แล้วก็เผื่อมีของเล่นอะไร น้องแต๊งก็จะมาชวนเพื่อนๆเล่น อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาด ใหม่ๆด้วยแล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะบาย
ขอกินก่อนละครับ <laughs> อร่อย โอ้โห หมดแก้วแน่เลยวันนี้